ร่องน้ำน้ำเงินครับใช้ลูกบอลสีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์
อ้าว แข่งแล้วเหรอ
นะครับแล้วก็จุดตัดสินเส้นชัย
ก็มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง
นะครับเส้นชัยนั้นเราใช้วิดีโอนะครับจะยิงเข้าไปตรงธงชาติที่อยู่ตรงกลางตรงบอลสีเหลืองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แต่สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมีเป้าตาควายเป้าขาวแดงอยู่ฝั่งทางโน้นนะครับเพราะว่าไม้นะครับเราจะไม่ปักไว้ในสนามนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นอุปสรรคในเรือเพราะว่าเรือระดับฝีมือที่ใกล้เคียงกันนั้นผู้แข่งขันอาจจะ ด้วยความเร็วครับอาจจะเบรกเรือไม่ทันเรืออาจจะชนไม้ชนอะไรได้นะครับเพราะว่าเรือลำหนึ่งนั้น มาแล้ววะ มาแล้วจ้าพี่น้องจ้าพี่น้องจ้าไม่บอกผู้บรรยายเลยผู้บรรยายก็บอกแต่พูดเอาละโอ้ยเอาละวะร่องน้ำสีแดงแรงฤทธิ์ขึ้นมาจากหนองไปหนองไปมาเจอกับร่องน้ำสีแดงจากเต้าเหล็กเอาละวะเอาละวะถึงเป็นหญิงก็หันกล้ามาไพ่แข่งเรื่องเร็วแรงไม่ต้องบอกหรอกคุณว่าถึงเป็นหญิงก็เก่งจริงก็เตือขอเพียงหัวเยียแล้วสลัดทาละเอาละเว้ยร่องน้ำแดงเริ่มจะตีแดงแซงหนี ในนั้นหนองเมยเริ่มได้ท่าดีเริ่มที่หนีหนีขึ้นมาว่ายังไงสีวันสีวันเต้าเหล็กเต้าเหล็กว่ายังไงว่าเขียวหมากอยู่เป้าว่าเขียวหมากอยู่เป้าส่วนว่าน้องเมยน้องเมยเริ่มคลายคำหมากเลยคลายคำหมากแล้วก็กระชากไปไปซับซับซับขึ้นมาเหลือประมาณยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรน้องเมยยังนี่เอาเลยสีวันไล่ขึ้นไปเต้าเหล็กไล่ตะคุบเต้าเหล็กไล่ตะคุบตะคุบแล้วน้องเมยว่ายังไงน้องเมยยังหนีอยู่น้องเมยหนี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 ที่นี้ไม่ใช่หนีนี่ทองก็สอแต่เรียกมาเพราะว่าจะเรียกว่าน้ำให้วัวให้ควายว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วน้องเมยน้องเมยก็พรวดอ้าวเดินใช่ โอ้ยเมื่อเมื่อออกมาก็มาบอกนะ สงสัยเห็นว่าผู้บรรยายเป็นหมอมอ เออสงสัยว่าผมเป็นหมอมอว่าผมโมโหนะครับ โอ้ยมันแน่บอยเห็นเพิ่นต้องมีวิทยุ เออเราต้องมีทรานซิสเตอร์นะครับครับก็ผลการแข่งขันครับเรือร่องน้ำสีแดงครับเจ้าแม่สีชัยครับจากหนองเมยเป็นฝ่ายชนะครับเรือร่องน้ำสีแดงครับเจ้าแม่สีชัยจากบ้านหนองเมยเป็นผู้ชนะครับ ครับสำหรับเรือสุภาพสตรีนะครับมีสี่ทีม เราจะทำการแข่งขันแบบพบกันหมดนะครับพบกันหมดนะครับทั้งสี่ทีมครับ ถ้าชนะใช่ไหมเนี่ยหรือว่าเที่ยวละ ฮะ โอ้ ครับขอบคุณครับท่านเสียปังครับอัดฉีดครับ ถ้าทีมหนองเมยชนะนี่สามพันบาทนี่แต่ละเที่ยวบ่ ป้าจะบ่ได้หมื่นกว่าพุ่นบ่ อ๋อถ้าได้ที่หนึ่ง อ๋อประธานอะไรครับถ้าวันนี้หนองเมยได้แชมป์ได้สามพันครับเอออัดฉีดถ้าไม่ได้แชมป์นี่ได้สองพันเก้าบ่ ครับขอบคุณครับท่านเสียปังครับคุณ สุพิสัยครับเพชรนาดีครับแพทย์ แพทย์ แพทย์นาดีครับครับประธานอภัยครับคุณสุพิสัยแพทย์นาดีครับหรือว่าเสียปังไทยไว้ก่อนนะครับ ว่าหันคุณละคนเพิ่นว่า ที่คอยแพ้นี่ย้อนคอยได้เสือตัวใหญ่เพิ่นว่า เออ ท่านภาษาเสือผ้าเนี่ยเพิ่นว่าขั้นได้เสือตัวใหญ่ไปเนี่ยไปซักมันก็หดเด้ ท่านได้เสือตัวน้อยเนี่ยไปซักแล้วมันก็สิยืดเพิ่นว่า นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณครับทุกทุกท่านนะครับในวันนี้ท่านแขกผู้มีเกียรติท่านผู้ชมทุกที่นะครับโดยเฉพาะเมื่อเช้าเมืองหลวงครับโอ้โหครับประทับใจครับจัดได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับสุดยอดนะครับนี่คือ ความร่วมไม้ร่วมมือความสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับของพี่น้องชาวตำบลเมืองหลวงนะครับของพี่น้องผู้นำนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับ ผมเข้าใจนะครับเพราะว่าผมก็นั้นอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหมือนทุกๆท่านนะครับถือว่าอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนนะครับท่านผู้นำท้องที่ก็เช่นเดียวกันท่านผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันนะครับท่านก็ อยู่ใกล้พี่น้องประชาชนครับร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะ ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับในการที่จะพัฒนาตำบลของเรานั้น ให้อยู่เย็นเป็นสุขให้อยู่ดีมีสุขนะครับซึ่งวันแรกที่ผมมานั้นผมก็ได้ทำการขับรถนะครับรอบอ่างเก็บน้ำห้วยยางนี้นะครับเพื่อที่จะดู ทัศนียภาพและก็ดูตรงสถานที่ต่างๆนะครับว่าจุดไหนที่จะลงเรือได้ลงเรือไม่ได้โอ้ย เรียนเชิญท่านอาจารย์ เชิญเชิญเชิญมาแล้วครับโอ้ดีดีดี ผมวันนี้ผมไม่ขาดคู่แล้ว ครับคู่ที่สองครับบ้านห้วยยางหมู่ที่สามครับเรือเจ้าแม่ศรีวันล่องไหนครับแดงใช่ไหม แล้วใครอยู่แดงใครอยู่น้ำเงิน ใครอยู่เขียนก่อนนี่แดงไหมหรือยังไงไม่เข้าใจ ห้าภาษานะครับฉายาช้างดำเมืองสุรินทร์ครับนี่นะครับนักพากย์สุดยอดแห่งประเทศไทยนะครับท่านไปพากย์ถึงต่างประเทศมาแล้วนะครับนี่นะครับถือว่า วันนี้ ขอบคุณครับพี่น้องนะครับขอบคุณท่านนายกสุวิทย์วงษ์เจริญนะครับที่ให้พวกกับผมนั้นได้มาสร้างสีสันในวันนี้ครับ เออคือคือมาจับตรงนี้เลยท่านอาจารย์คือมีเรือสองลำไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันจับเอาตรงนี้เห็นเห็นนะครับ
อ่า
เออ
จับใส่กันเอาเลย
ครับ
ครับ เอ่อ ชาว ตำบลเมืองหลวงเนาะใช่ไหม
ครับ
ครับขอบคุณท่านนายกสุวิทย์ครับ ได้โทรศัพท์ไปบอกกับทีมนะครับว่า ให้มาช่วยนะครับจริงๆแล้วคือมาวันพรุ่งนี้ ผมหลงทางไปจนถึงอบต.
จี พี เอส เพราะ จี พี เอส ไหมอาจารย์
J จี พี เอส นะครับเขาจับไปทางโน้นนะครับจริงๆถ้าบอกว่ามาบ้านห้วยยางก็จะจับมาตรงนี้
เออ
นะครับแต่เขาบอกว่าอบตเมืองหลวง
เออ
คุณแล้วเขาไปในป่า
เออ
ในดงคุณแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะอาจารย์ อบตเมืองหลวงนี่ขออนุญาตถ้าผมเปลี่ยนชื่อให้นี่ได้ไหม
อบตอะไร
อบตกรุงเทพ
เออ
เออ ได้ไหมท่านเลขา แล้วก็เมืองหลวงก็กรุงเทพไง เอออบตกรุงเทพ ท่านนายกก็นายกจากกรุงเทพเลยดิเลขาก็เลขากรุงเทพเออครับก็ขออนุญาตครับเพื่อความสนุกสนานนะครับอ่าก็ใช้คำพูดที่สนุกสนานนะครับ
ในในวันนี้เป็นเรือพื้นบ้านเนาะที่ที่ทองพูน
ใช่ครับ
เพิ่งเดินทางมา
วันนี้มีการฟ้อนตั้งแต่โน้นนะครับทางเข้าก่อนทางเข้าอบตนะครับฟ้อนค่อยๆขยับมาขยับมาสุดยอดครับแล้วก็มีฝีพายชายหญิงนี่ถือใบพาย เอา ขอให้มันถึง เออเอา ครับเนื่องจากว่าเรา มองไม่เห็นนะครับก็ตามใจครับผมมีบรรยายที่ไหนก็ได้ อยู่บนเรือเอา ครับ
เช็คเช็คเช็ค
ครับ เอา ครับอ่ะ ครับถ้าถึงก็เห็นนะครับไม่เป็นไร เอออ่ะถึงครับอ่ะเห็น เอาแล้วครับบอกไปจุดปล่อยครับเดี๋ยวนี้เรือคู่ที่สองนิ่งแล้ว ขณะนี้ ครับก็เสียง ก็อาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เรือก็เริ่มสิเริ่มปล่อยตัวแล้ว
ครับ เรือนิ่งแล้วครับ ท่าน คณะกรรมการจุดปล่อยครับ ยกธง ซ้ายขวา
เครื่องเสียงนะครับถ้ามีชุดมอนิเตอร์นะครับ เอามาไว้ตรงจุดผู้บรรยายนะครับเสียงมันจะได้ไม่
ไปแล้ว
เดี๋ยวมันจะหน่วงครับ
เรือ
อ๋อมาแล้วครับพี่น้องท่านผู้ชมมาดูกันสิครับว่าร่องหนามแดงนะ นั่นนะเป็น รู้ว่าจะใครเป็นหมูเป็นจ่าใครจะเป็นผู้ว่านะ
เอาละเว้ยไม่รู้ว่าใครเป็นใครเครื่องเสียงไม่ถึงบรรยายถึงตรงไหนก็บรรยายตรงนั้นในนามของบ้านอ้อน่าจะเป็นบ้านอ้อเอาไว้บ้านอ้อเริ่มล่อขึ้นมาเริ่มอัดใบพายย้ายขึ้นมาแม่เจ้าไว้เสียงกองเชียร์กำลังคล้องน้ำหัวยาว
เอาละเว้ยไม่รู้ว่าใครเป็นหมูเป็นจ่าเพราะว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเครื่องเสียงจะมีปัญหา ว่าไม่เป็นหลักว่าขยับท่าขยับทีขึ้นมาแล้วต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดต่างคนบังบด ต่างคนต่างเสียดต่างคนต่าง คนต่างดี เครื่องเสียงไปไม่
เอาละเว้ยผู้บรรยายก็เดินหนีไม่ใช่เดินหนีไปนี่เดินหนีไปหาสัญลักษณ์ว่าสัญญาณมาอยู่ตรงนี้ชัดเจนผมว่ามันชัดเจนผมก็จะบรรยายอยู่ตรงนี้ผ่านมาแล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบยังเริ่มเหลื่อมเหลื่อมกันนิดเหลื่อมล้ำกันหน่อยๆบอกว่าถึงเป็นหญิงก็ไม่กลัวไม่กลัววันนี้ขอออกจากครัวขอออกจากครัววางของวางตะหลิววางช้อนปิดแก๊สแล้วก็มาจับไปพายพายเรือ
เอาละเว้ยทุนเกือบจะถึงประมาณหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายแล้วเว้ยร้อยเมตรสุดท้ายไม่รู้ว่าใครจะอยู่ใครจะไปเพราะว่าตอนนี้เริ่มจ้วงยาวๆเริ่มจ้วงยาวๆหายใจหายคอกันแทบไม่ทันแล้วเว้ยเริ่มจะติดคอเริ่มจะกำหมัดแล้วเว้ยเริ่มจะชกซ้ายเริ่มจะชกขวาชกซ้ายชกขวาจะหนีหน้าได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ยร่องน้ำสีแดงในนามของเจ้าแม่สีชัยส่วนสีน้ำเงินเจ้าแม่สีวันแม่สี ชัยร่องน้ำแดงเริ่มเหลือนนิดร่องน้ำเงินก็ไล่บดไล่เบียดไล่เสียดไล่สีเริ่มกอดคอกอดคอกอดได้หรือไม่ได้
เอาสีชัยกับสีวันไม่รู้ว่าสีอะไรจะขึ้นนำหน้าก่อนระหว่างสีชัยอยู่ล่องน้ำฝั่งทางนี้เอาละเว้ยสีวันอยู่ฝั่งทางโน้นต่างคนต่างบทแล้วรุ่นสุดท้ายประมาณหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายเอาละเว้ยล่องน้ำแดงเริ่มพยายามสับท่าสับสีเริ่มจูงยาวสาวลึกแล้วจะหนีออกมาแดงนี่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 แล้วก็ปัด
เอา เฮ้ เฮ้
ทนาย อับเงือบเนาะลงแม่ ครับรอฟังผลคณะกรรมการจากศาลไคฟง ครับ ยังยังกระทะกระเทือนอยู่ตอนนี้ยังหาสัญญาณไม่เออ นะครับจุดเครื่องเสียง
ครับ
เครื่องเสียงผู้บรรยายถ้าจะกรุณาเป็นไม้สายยิ่งดีฮะ
ครับโทษครับ ฮะ
ฝีฝีพายคนบันได
เออ
โอ้บ้านอ้อ
เออ มันเป็นลูกไผ่ลูกไผ่บ้านนี่บ่ ครับ ครับผลการแข่งขันครับ บ้านอ้อชนะครับบ้านอ้อชนะครับเออบ้านอ้อชนะครับเออบ้านอ้อจากหมู่ที่เจ็ดครับชนะครับ
มันมีการไลฟ์สดด้วยใช่ไหม เฟซบุ๊กไลฟ์ของอะไร สองพันสิบแปดห้วยยางสองพันสิบแปดอ่ะ ยัง ยังไม่เอาลิงก์มาให้ เออ ไลฟ์สด